เสียงใครอะหอม
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ ไม่ เห็นไหม เสียงอะไรอะ เสียง จากโรงพยาบาลแน่นอน ห้องนี้ ไม่มี ไปสอบรวจกันเถอะ เสียงอะไรอะ ใกล้มาก เสียงนี้หรือเปล่าวะ
โอ้ยหอมด้วย
ก็ออกอะสิ เสียงอะไรอะ ข้างบนหรือเปล่า ตามพี่มาหอมตามพี่มา อะไรอะ
อะไร
เสียงอะไรอะ ใครอะ พ่อมันคือใครอะแต่โทรหาแม่ก่อน ฮะ โทรไม่ติด ตรงไหนเสียงนั้นน่ะในหลุมศพหรือเปล่า มาดูในหลุมศพกัน
อะไร
ตกหลุม
โอ้ ไหนไม่เห็นมีเลย
นี่
ทำคลิปหอยทำคลิป
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปกัน บอกว่าอย่าร้องเพลงมันจะมันจะหมดหลอนหมด เสียงอะไรอะ ผีหลอกวันแสกๆแบบนี้เลยเหรอ เครื่องนี้มาก่อน ปิดวะ ทำขึ้นมาขึ้นมา มันไม่ได้ช่วยเลย ขึ้นมา ทางนี้ ขึ้นตรงนี้ตรงเนี่ยหามขึ้นมา ทางนี้ตรงตรงนี้ตรงพยาบาล โง่จริงๆ นี่ขึ้นมาตรงนี้ไอ้หอมนี่ขึ้นมานะ เสียงอะไรอ่ะข้างบนมีไหม ข้างในหรือเปล่า หอมมา มาลงมา เสียงอะไรอะ เดี๋ยวเข้าไปนะ เสียงใกล้มากอะ ใกล้มากเลย เสียงนี่เหรอ ใช่แน่ใช่ เมื่อกี้เราก็ค้นพบแล้วนะเสียงมันมาจากตรงนี้ ที่ตัวหนักอะผมอุ้มไม่ไหวดอก เสียงมันมาจากไหนอะ ตรงนี้นะลูก เปิดเสียงสุด ฮะ
โบกี้
คือตอนนั้นผมนั่งเรียนน้ำหอมอะแล้วมันก็มีเสียงผมก็วิ่งไปนะทุกคน